อ่ะ ข้อต่อไปครับ ข้อนี้เขาบอกว่า วัตถุชิ้นหนึ่งเนี่ยลอยน้ำโดย สิบสองเปอร์เซ็นต์ โผล่พ้นน้ำจงหาโลของวัตถุชิ้นนี้ ข้อนี้จัดเป็นข้อที่ง่ายครับมองตอบก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวทำวิธีทำให้ดูก่อนข้อนี้เราต้องมาเขียนโมเดลก่อนสมมติว่าวัตถุชิ้นนี้เป็น วงกลมแล้วกัน โอเคนะ เขาบอกว่าลอยน้ำ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นพี่จะให้ปริมาตรทั้งหมดเนี่ย เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคป่ะปริมาตรทั้งหมดของก้อนนี้คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นข้อนี้ ถ้านี่เป็นระดับน้ำ โผล่พ้นน้ำ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นจมน้ำกี่เปอร์เซ็นต์ครับ จมน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ลบด้วย สิบสองเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะครับหรือก็คือ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะ โอเค มาถึงขั้นนี้เราก็มาเขียน free body diagram วัตถุเนี่ยครับมันมีน้ำหนักใช่ไหมมันก็มี มันมีมวลก็มีน้ำหนักคือ เอ็ม จี แล้วก็ ถ้ามันลอยได้แสดงว่ามันก็ต้องมี แรงลอยตัวใช่ไหมครับ จะเห็นได้ว่ามันลอยนิ่งอยู่กับที่ถ้ามันลอยนิ่งอยู่กับที่แสดงว่ามัน สมดุล ใช่ป่ะถ้ามันสมดุลแสดงว่ามัน มี แรงขึ้นเท่ากับแรงลง อ่ะแรงขึ้นมีอะไรบ้างครับมี B แรงลงมี เอ็ม จี แต่เขาไม่บอกมวลมาเขาบอกว่า วัตถุลอยเท่าไหร่ B เนี่ยก็คือโลของของเหลว V ของส่วนที่จมแล้วก็คูณ G ใช่ไหมครับ M คือ M เนี่ยจากโลเท่ากับ M ส่วน V M เนี่ยก็ต้องเท่ากับโลของวัตถุทั้งก้อนใช่ไหมครับ คูณกับ V ของวัตถุ แล้วก็คูณ G ได้สมการนี้ออกมาก็ง่ายนะครับ G ตัด โลของของเหลวเขาให้หาใช่ไหมครับ V จมเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันลอยสิบสองส่วนใช่ป่ะแสดงว่ามันจมแปดสิบแปดส่วนก็คือ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของวัตถุ โลของวัตถุเนี่ย อ่ะ ก็คือที่เขาต้องการให้หา แล้วก็ V ของวัตถุจะเห็นได้ว่าวัตถุเนี่ย วัตถุทั้งก้อนเนี่ยก็ต้องเป็นปริมาตรเป็นคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ อ่ะโลของของเหลวของของของเหลวชนิดนี้คือน้ำใช่ป่ะ ถ้าน้ำเนี่ยโลก็ต้องเป็น หนึ่งพัน ใช่ป่ะ ดังนั้นจะได้สมการโลของวัตถุเนี่ย โลวัตถุ เท่ากับโลเหลว คือ หนึ่งพัน คือน้ำคูณ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หารด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะ เปอร์เซ็นต์ตัดเปอร์เซ็นต์ครับ หนึ่งร้อย หนึ่งพัน ตัด หนึ่งร้อย ได้ สิบ สิบคูณแปดสิบแปด ได้ แปดร้อยแปดสิบ กิโลกรัมต่อ ลูกบาศก์เมตร ดังนั้นข้อนี้จะจะได้ว่าโลของวัตถุเนี่ยครับเป็น แปดร้อยแปดสิบ กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อ่า โอเค ข้อนี้ตอบ แปดร้อยแปดสิบ กิโลกรัม ต่อลูกบาศก์เมตร อ่า แต่ว่าก่อนหน้าเนี้ยพี่บอกแล้วว่า ข้อเนี้ยมองโจทย์ก็ตอบได้ใช่ป่ะ อ่า ข้อนี้มองโจทย์ยังไงครับ ก็มองโจทย์ว่า อ่า ถ้า ถ้าของเหลวเนี่ย ความความหนาแน่น อ่า เดี๋ยว พี่อธิบาย step ความคิดผ่านตัวอักษรกันนะ อ่ะ ถ้าของเหลวความหนาแน่น หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่ง หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเนี่ยมันเท่ากับน้ำใช่ป่ะ ถ้ามัน หนึ่งพัน นะครับ ก็เท่ากับว่ามันจม มิดพอดีใช่ป่ะ จมมิดพอดีคือจม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย คือวัตถุมี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จมหมดเลย คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ถ้า อ่า อ่า เดี๋ยวงง พี่เขียนผิด ถ้าวัตถุความหนาแน่น จากของเหลวเป็นวัตถุ ความหนาแน่น หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเนี่ย ก็จมมิดพอดีในน้ำนะ เพราะว่าน้ำก็ หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเหมือนกัน เหมือนกันใช่ไหม ดังนั้นมันก็จมมิดพอดี ใช่ป่ะ ดังนั้นถ้าวัตถุเนี่ย ความหนาแน่น เก้าร้อย กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ถ้าสมมุติว่าวัตถุเนี่ยความความหนาแน่น เก้าร้อย กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเนี่ย มันควรจะจมเท่าไหร่ครับ ถ้าความหนาแน่น หนึ่งพัน เนี่ยครับ จม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าความหนาแน่น เก้าร้อย เนี่ย ควรจะจม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไง อ่ะ แล้วถ้าความหนาแน่น แปดร้อยล่ะ ความหนาแน่นแปดร้อยก็จม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ความหนาแน่นห้าร้อยล่ะ ความหนาแน่นห้าร้อยก็จม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไง เก็ตป่ะ ดังนั้นโจทย์ข้อนี้ครับ มันมันบอกว่าลอย สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแสดงว่าจม แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะ ถ้าจม แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าความความความหนาแน่นเนี่ยต้องเป็น แปดร้อยแปดสิบ นั่นเอง โอเคป่ะ อ่ะข้อนี้มองตอบ อ่ะ ตอบ แปดร้อยแปดสิบ กิโลกรัมต่อ ลูกบาศก์เมตรใช่ป่ะอ่ะ แต่ว่า มาดูหน่วยครับ จากข้อเนี้ย เขาให้หน่วยเป็นกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรใช่ไหม ดังนั้น แปดร้อยแปดสิบเนี่ยคือกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรยังตอบไม่ได้ใช่ป่ะต้องเปลี่ยนกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเนี่ย แปดร้อยแปดสิบกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเนี่ย ให้เป็นหน่วย กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรก่อน อ่า โอเค ข้อนี้ครับ เปลี่ยนหน่วยยังไง ก็ลองดูครับ เอากิโลกรัมเป็นกรัมก่อน แปดร้อยแปดสิบกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเนี่ย แต่ว่าหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยครับ มันเป็น หนึ่งพัน กรัม ใช่ป่ะ ดังนั้นข้อนี้แปดร้อยแปดสิบกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรก็ต้องเป็นแปดร้อยแปดสิบ คูณด้วย หนึ่งพัน คือสิบกำลังสาม กรัมเปลี่ยนจากกิโลเป็นกรัมต่อ ลูกบาศก์เมตร เปลี่ยนจากกิโลเป็น กรัม โดยการคูณสิบกำลังสาม แต่ยังไม่พอเขาต้องการลูกบาศก์เซนติเมตรใช่ป่ะ จะพบจะพบว่าหนึ่งลูกบาศก์เมตรเนี่ย มัน แปดร้อยแปดสิบคูณสิบกำลังสามอะ แต่ว่าหนึ่งลูกบาศก์เมตรเนี่ยครับเป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งลูกบาศก์เมตรเนี่ย เป็น สิบกำลังหกลูกบาศก์เซนติเมตรใช่ป่ะ ดังนั้นหนึ่งลูกบาศก์เมตรก็คือ แปดร้อยแปดสิบคูณด้วยสิบกำลังสามกรัม ส่วนด้วยสิบกำลังหก ลูกบาศก์เซนติเมตร ดังนั้นก็ได้แปดร้อยแปดสิบ คูณด้วยสิบกำลังลบสามข้อนี้ตอบ ศูนย์จุดแปดแปด กรัมต่อ ลูกบาศก์เซนติเมตรครับ โอเค ข้อนี้ระวังโจทย์ให้ดีเพราะเขาต้องการหน่วยอะไรเขาต้องการหน่วย กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรแต่ว่า จากเซนส์ของเราคือ จากวิธีคิดของเราอะเราได้ แปดร้อยแปดสิบ กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ดังนั้นเราต้องทำให้เป็นหน่วยกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรให้ได้ก่อน โดยการเปลี่ยนหน่วย อ่ะก็ได้ ศูนย์จุดแปดแปด กรัมต่อ ลูกบาศก์เซนติเมตรเป็นคำตอบอ่ะข้อนี้น้องอย่าลืมแนวคิดนะ แนวคิด การมองโจทย์ก็คือถ้าของเหลวเนี่ย ถ้าวัตถุเนี่ยครับ ความความหนาแน่น หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งมันเท่ากับน้ำเนี่ยครับ มันจมหนึ่งมันจม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดี มันจมทั้งก้อนเลย จมปิ่มน้ำเลย ดังนั้นถ้าวัตถุเนี่ยความหนาแน่น เก้าร้อย กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อาจจะเทียบเป็นอัตยางก็ได้ ถ้าวัตถุความหนาแน่น เก้าร้อย นะครับ มันก็ต้องจม เก้าสิบ ใช่ป่ะ อ่า ดังนั้น ถ้าวัตถุเนี่ยมันจม แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ความความหนาแน่นของมันจึงควรเป็น แปดร้อยแปดสิบ กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ทำให้เป็นกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร คือ ศูนย์จุดแปดแปด กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร ก็คือคำตอบ อ่ะ เดี๋ยวน้องอาจจะยังไม่ชินเท่าไหร่ เดี๋ยวมีตัวอย่างให้อีกครับ